สวัสดีครับ ผมปายจากช่อง TheLastFriend นะครับ ปีนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามจนถึง 1,800 ซับนะครับ ในปีหน้านี้พวกเราจะพยายามลงคลิปบ่อยขึ้น อาจจะมีการเล่นอย่างอื่นบ้างแล้วแต่เจ้าของช่องนะฮะ จากนั้นก็อาจจะขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง TheLastFriend ด้วยนะครับ ในปีหน้านี้เราอาจจะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะฮะ ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้เป็นการ battle ระหว่าง deck อะไรไปดูตามหน้าโปรไฟล์เอานะ
ทุกคนก็น่าจะจิ้มเข้ามาดูตั้งแต่รู้แล้วแหละว่าปกเป็นอะไร
ก็เพื่อนรับเชิญนะครับผมเพื่อนร่วมแข่งเพื่อนร่วมเล่นนะฮะ เป็น แบร์หนำไม่ใช่แทหนำนะฮะ แต่แบร์หนำก็น่ารักอยู่นะ
แบนแบนเป็นภาษานั่นเป็นภาษาใต้ว่าลุงลุงนำ
แต่
ลุงนำ
<laughs> กำนำ กำนำสไตล์ ตามโปรไฟล์นะฮะก็จะเป็นการ battle กันระหว่างเมก้าโคโลนี่กับ
ชาจิสเตนะฮะ
ผลจะเป็นยังไงนั้น เราก็
ก็คลิปเลยครับก็คลิป
<laughs> บอกว่าไปดูด้านหลังสุดได้เลยฮะ
ก็คลิปเลยครับ
ก็จะรู้ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้นะ โอเค อ่ะดีไซน์กันเสร็จแล้วเรียบร้อยมา
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบของใหม่ออกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบักฟูอาร์ต
มากกว่าเริ่มก่อน
หรือจะเป็น
16
เมกาก็ตัวตึงทางงานของแพ็คนี้19อะครับ อืม อืม
อายุสามารถของเรา เอาเลยครับ
เปลี่ยน3 1 2 3ว้าว
เป็น3เหมือนกัน ทำไมรู้สึกหน้าเดิมๆหน้ามันยังเลิม
เริ่มโอ้ยหน้าเลยไม่หน้าโล่งไม่ดี
ๆหน้าเป็นเลิม
น่ากลัวไหม
โอเค มา stand up
แต่ครับแวนการ์ด มาทำไมครับรอ ไล่ครับพิซซิมเบิร์ด กดเทคพิซซิมเบิร์ดก่อนเปิด5
ไม่ใช่บัตรประกันหรือเปล่าเนี่ย
1 2 3 4สายไอ้นั่นจีกาเลยสายเก้า
ใช่เหรอ
นี่ครับสายคนนี้เลย
นี่มันไก่อา
ไก่ ไก่
ไก่อะ
ใช่ครับไก่
ไก่
ไม่ใช่สาวแต่อย่างใดนะเป็นไก่ ปึ๊บทิ้งมือหนึ่งใบ เลือกยากมาก ทิ้งตัวนี้เลย จากนั้นเทคตัวเริ่มครับตัวการหนึ่ง แล้ว ผ่านเลยครับ
แค่เทิร์นจุด ไลท์ ตัวหนึ่งจากตัวเริ่ม หยิบคลิกชิลแล้วก็ เปิด5หา3 1 2 3 4 5อันนี้ขึ้นอยู่
นี่ได้ข่าวว่าตัวค่าลูอาร์เป็นตัวนี้นี่ว่า
ตัวเก่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งอะไรดี ทิ้งไป ลงอีกตัว เปิด5หา3 4 5โอ้ยเกโดล่าหายไปไหนอะอยากรู้จัง
จริงๆแล้วคุณเล่นไม่ใช่นิ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วนั่นหมายถึงหนึ่งจริงไม่ใช่เกโดล่านะ แบทเทิล8,000
เขาห่วงเรา รอบแรกปล่อยแบบปึ๊บไม่มีอะไร
8,000ตี
อืม
เปิด5มิด
ไม่มีปล่อย
เช็ค ไม่มี
ฮิวนี่
ไม่มีอยู่ได้
คุณลงมาทำผมสองตัวคุณได้ผมแค่หนึ่งแดม
ผ่านเลย
แต่ดอกครับ
แน่จริงคุณอย่าฮิวสิ
ไรครับ นี่ ไม่ดีเท่าไหร่เลยตอนนี้
ตอนนี้คือเปิดไป10ใบนะฮะยังไม่เจอตัวแบบตัวที่เกรด3ที่น่าใช้เท่าไหร่ ถามว่าเจอไหมก็เจอแหละแต่ว่าเนี่ยไม่หยิบ นี่ทำไมได้อ่ะ
ตัวเนี้ย skill บนบอกว่าเมื่ออยู่จนตีนะฮะคุณสามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนกองการ์ดไปความเป็นเกียรติพุทธของ rear ให้ได้หนึ่งตัวส่วนเทคล่างบอกว่าเมื่อถูกทายจากช่อง rear
อืม
เลือกการ์ดไอ้บอกว่าเลือกเกรดไม่เกินหนึ่งใบพอลงช่อง R แล้วอยู่ในนั้นได้
โอ้
หนึ่ง gauge จากกอง
เปลี่ยนเกรดเป็น unit ว่างั้น
จาก top กอง ใช่
อืม
ใช้ได้เธอละครั้ง ไม่งั้นเก่งเกิน
ใช่ใช่
เลือกยากพอครับ อืม อันนี้ก่อน เสียดายกันนั้นแบบไม่เป็นไร ก็ผ่านโจมตีมัน กิวเกตไป
ไม่กัดเอาเลย
ไรไม่มีอะไร
เช็คดอทิกเกอร์พลังเวทตัวการ์ดหนึ่งใบ
เป็นครับ
สแตนแอนดอ ไลท์เป็นอสุรกายผู้ช่วงชิงสติ๊กกี้โบรัสนิกกี้มินาช
กิมินะ
ชื่อมันคล้ายกันเลยนะ
สติ๊กกี้บวกอะไร
สติ๊กกี้นิกกี้มินาช
ข้าวเหนียว สติ๊กกี้
ไม่ใช่
เหนียว
แล้วสติ๊กกี้ไลท์ ใช้เทคดีไหม ไม่ใช้ค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า unit อีกฝ่าย rest หมด ก็คือไม่มีตัว stand อยู่ จะบวก5,000
โหดเก่ง
อ่ะ ลงโมชิโมโร่ ไม่มีอะไรเป็น skill X 13ตีเลย
เขาตีผมสองเวฟตลอดเลยแล้วมือผมก็ สามป้องกัน15,000ครับ
van โจมตี 9 8 17
98ป้องกันไอ้ไม่ป้องปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับไม่ป้องกัน
เช็ค ไม่มี
หนึ่ง damage ที่คอนของทำเหมือนกัน
โอ้ตกพลิกอีกแล้วทันเลย
แต่สอง จัวเฮ้ย มาทำไมในไอ้บ้านนาอ๋อ
ไม่ต้องกลับคืนมา
อะไรครับ
ไปแล้ว
โดนกันหนึ่งก่อนนะ โชค แอบเล่นยากก่อนนะครับ พอครับสกิลคัตเตอร์บาร์จบการ์ดหนึ่งใบ อุ้ยสวยเลย จากนั้นคอเรีย พอการ์ดจบมือหนึ่งใบแล้วอยู่ที่คอมาจะได้เกรดสับอาวุธ
เฮ้ยดีจัง
ก็ตัวนี้แล้วก็ได้หนึ่งเกรด หลังจากนั้น ก็ โอเค เทคคอร์ดของแกบอกว่าใน turn คุณ rear guard ที่มีเกรดอาวุธจะได้รับ5,000แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามจะได้รับ10,000แทน
เอานี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้ของมอนิเตอร์ ช่วยเขาโปรโมทหน่อย สวยนะฮะ สวยนะ สวยมาก สวยมาก
โอเค
ติดต่อที่ร้านมอนิเตอร์ได้เลยนะฮะ
อืม
นี่นะมอนิเตอร์นะ มอนิเตอร์
ขายเก่งขายเก่ง
<laughs> ช่วยเขาขาย <laughs> เราได้อะไรไหมไม่
เรื่องขายขอให้เราบอก
เราไม่ได้ค่าคอมนะ แต่เราช่วยเขาขาย เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆกัน บ้านเรากับร้านมอนิเตอร์อยู่ใกล้กัน เดินแค่นาทีถึง
ไม่อยากจะบอกว่าห่างกันหนึ่งซอย แบทเทิลครับ9,000ตีข้าง
9,000 ตีข้าง 9,000 ตีข้าง ปล่อยเลยไม่กลับ
คนนี้ ตี13แต่ว่ากดเทคครับเอาคือ เกรดเข้าหนึ่งใบจะตีไป18โจมตี vanguard
ตึ้ง ตีเป็น18 ให้ 15,000
จากนั้นขอคิดครับ อะไรเข้าโซลไปบ้าง เช็ค อู้ อู้ในที่นี้คือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เอาคนนี้ตีก่อน คนนี้จะตี 9,000 กดเทค ตีทายตีการ์ดอีกใบ ปึ๊บ จั่วการ์ดก่อนหนึ่งใบ
ไม่ตี14หรอกไม่กิน
14
จากไกอา
อ๋อใช่14จากนั้นจะไม่กดเทคเคาน์เตอร์บาร์จากนั้นเทคคนนี้ โดนกิน ก็ ตุ่ม
โอ้โห
เทคก่อนได้หนึ่งใบจากนั้นเทคตัวมันเองก็ลงมาได้อีกหนึ่งใบ ปึ๊บ โอเค
เลือกที่จะเทคแดมแล้วกัน ไม่มี
คนนี้จะตี 18ไป 8
18 19
อย่างนั้น มันการโจมตีเทคของไกอาเมื่อโจมตี เคาน์เตอร์บาร์ ตีถ่ายแปะ ตัวมันจะบวก 8,000 และ ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3จะได้บวก1คีย์ด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นเกรด3ตัวมันจะตี20
25
บวกอีก13 33จากนั้นเทคคนนี้มาโดนกิน
26 33โอเค
โซบาร์ ดูเกต จะเอ๋ จากนั้นหยิบขึ้นมาหนึ่งใบ
เขาหยิบเก่งอะ
เอา อันนี้ ขึ้นมือจริงๆไป โอเคอันนี้ก็ตกหรอก33แวนการ์ด
แวนไม่กะ เข้าเลย
คิว
อยู่ได้
บางแวนเปิดกู1ดาเมจ
เขาออกฮิวเยอะมาก
ไม่มีอะไรครับ
หนึ่ง damage ค่ะไม่มี
โอเคอันนี้ขึ้นมือ ไม่มีอะไรจะเป็นครับ
เอาล่ะ stand and draw บอกเลยก่อน ride kneel before your queen จงคุกเข่า ต่อหน้าราชินีของเจ้า ไร EVIL GOVERNOR DARKFACE GREDORA <laughs> ทำเสียงภาพ
มีเอฟเฟกต์ไหลสักแค่
ไม่ไป เนาะ ตัวนี้เทคเมื่อ
เทคออโต้จะมีเทคออโต้เมื่อลงกับเทคออโต้เมื่อถูกจากคอจากเกต
อ๋ออันนี้
ถ้ากับว่าตอนนี้ไม่มีอะไรละอันนี้ยังเมื่อตียังเก่งอยู่
โอเค หนึ่งคัตบาสของเกโดราฝังไข่ให้กับไดโนเสาร์
อุ้ย เราโดนเฮดซักเกอร์
ไม่เกิน2ใบเอาไปเลย1ตัว เอาไปเลย1ตัว ฝังไข่นะครับ สูญเสียความสามารถสูญเสีย ความสามารถในการ boost intercept พลังโจมตีตั้งต้น ไปทั้งหมดนะ
เป็นดักแดงงงๆยืนศูนย์นะครับตอนนี้
ใช่ตอนนี้รอการฟักตัว
มันอยู่นานปะ
อยู่ตลอด
โอ้ my god
อยู่ตลอด จนกว่า ความตายจะพรากเราจากกัน
แล้วถ้าอย่างนี้ เป็นไข่ที่มีเกรดจะบวก5,000ปะ
ฮะ เอาถ้าเกิดว่าบวกจาก skill ตัว van อะ van มันแจก skill ให้บวก มันบวกแต่ถ้าเกิดว่าจาก skill ตัวเองอะคือไม่มีอะไรเลย
ชิ คนอื่นเป็นไข่ไม่มีอะไรนะทาจิเป็นไข่ตีมึง
ตี5,000เลย เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว
น่าสนใจว่าไข่แม่งตีได้ด้วยเอ้ยแต่ตีไม่ได้อยู่ดีป่ะ ตีได้
ตีได้ตีได้ ถ้ามีพลังโจมตีพอ ถ้าแบบว่าโยน trigger ให้ก็สามารถตีได้แต่ตอนนี้คือเป็นศูนย์อยู่ ยกเว้นช่วงเริ่มต้นใช่ไหมที่ว่ามันจะแจก5,000ให้
มันจะกลายเป็นหมื่นแล้ว
มันก็จะตี5,000
มันจะกลายเป็นหมื่นถ้าผมเก็บ
อ๋อเป็นเกรดสามด้วย อ๋อ
<laughs>
ลายแล้วเรา skill ของโมชิโมโร่ retire ตัวเองจากนั้นเลือก unit อีกฝ่ายที่มี การฝังไข่อยู่ retire ตามเอา
อันนี้ อันนี้ยังเก่งไอ้แจ็คเกียรติให้เพื่อนได้ แต่จริงมันไม่มีเทคแล้วล่ะ
เอาอะไรดี
ใช่ปะ ไม่สามารถทำการ intercept ใช่ใช่ไม่มีอะไรแล้ว
เอาเก็บต่อ
ไป
skill ของโมชิโมโร่เมื่อ retire อีกฝ่ายก็จะได้
ขึ้นครับขึ้น
Superior Call นะฮะเกรดเท่ากัน Superior Call Mantis แล้วก็ skill ของ Caden Marker
เชื่อ
ได้ search 1ใบขึ้นมือ เอาอะไรดี เอาตัวนี้ขึ้นมือ
เฮ้ยนี่ถูกวางเทคถูกรีพายโอ้โหเก่งเกิน แหมเขาบอกว่าเราเอาแต่หยิบฝั่งเขาก็หยิบเหมือนกัน
นิดเดียวเอง
แน่
skill ของเมมฟิสเมื่อลงสนาม1 counter blast เปิด6หาเกรด3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ไม่เจอ ใครที่ดูอยู่ช่วยนับหน่อยนะฮะว่าเปิดไปกี่ครั้งแล้ว
ช่วงนี้ก็สิ้นปีแล้วนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมทางบ้านดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ช่วง
เราช่อง TheLastFriend เป็นห่วงจากใจ
ลง skill ของ Over Speed เมื่อลงสนาม1 counter blast โม่กอง2ใบ
วิ หนึ่งสอง
มีเกรด1หรือสูงกว่าลงไปด้วย unit นี้เวลาโจมตีเมื่อมันโจมตีนะเมื่อมันโจมตีเฉพาะ มันโจมตี ในครั้ง turn นี้ถ้ามันโจมตีหนำจะต้องใช้มือ2ใบในการลงมากา
เก่ง
ต้องขอพร้อมกัน2ใบหรือมากกว่านะ
ก่อน ผมเสร็จครับผมไม่พอ
อืม อ่ะ โอเค เริ่ม Battle Phase 15ตีข้าง
นี่เขาเลี้ยว
อืม12ตีแวน
แน่ไม่ให้เราเสพเลยปล่อยเลย ไม่มีอะไร
โอเค เกเรราโจมตี skill retire Superior Call การ์ดเกรด3จาก กองหนึ่งใบ ตึง
เมื่อก่อนใบนี้ในพรีเมียมก็โดนแบนไปแล้วรอบหนึ่ง เนื่องจากเทค แบบนี้แหละ
ตัวมันและขอยิ้มหน่อย ตัวมันและตัวที่ออกมาบวกมือ
โคตรเก่ง
เป็น 22,000ตัวนี้เมื่อลงมา จะเรียกฝ่ายนอนไม่เป็นไรอีกฝ่ายนอนหมดแล้ว เราจะลุกขึ้นมาหนึ่งตัว
จริงเกินมีแค่5เวฟ แวนตีที่ 22ไม่ป้องกันครับ
22 Twin Drive First Check
คิริคอน
ไม่มี
คิริคอน
Second Check ไม่มี
เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มี
12ขอกาด2ใบ
โอ้ my gosh ใช่เลย ฟอนต์ตบน้ำมันก็
โอเค22เท่ากันตีเข้าอยู่
ป้องกัน ด้วย 20,000
ผ่านเลย
แต่เรา กันไข่ เป็นไข่ที่ยืนหมื่นนะฮะ เก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยไข่เด็กนี้
ใครเด็กนี้ยืนหนึ่ง
เริ่มจั่วครับ
เฉพาะเทิร์นเราใช่ไหม
ใช่ ตลกอ่ะไข่เด็กนี้ ไรครับ นับอีกตัวหนึ่ง
นี่แต่ถ้าเจอแคนฟอนมันก็ยืนตามฟอนเลยนะ เกียร์ท็อปให้
My gosh Oh my god
เธอยืนแค่หมื่นแต่นู่นน่ะ <laughs> ยืนเท่าไหร่ไม่รู้
พอคนนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวคิดก่อนว่าตรงไหนดี ก่อนจะทรงแบบเขาจะทรงแบบ ไม่ได้ไม่ได้มานี่หนึ่งบอก อ่ะคอก่อนปึ๊บ เทคเหมือนเดิมพัตบาร์จั่วก่อนหนึ่งใบชึบ หลังจากนั้น คอเรียกการ์ดหนึ่งใบและจากนั้นจะได้หนึ่งเกรด ชึบ โอเคแล้วก็
แล้วก็
ขอ ขอ และ คอ วันนี้มันลงได้หนึ่งเกม อืม ได้หมื่นได้หมื่นไป
แต่จะบูทไม่ได้นะอย่าลืม
เฮ้ย
อยู่แนวหลังอะบูทไม่ได้นะ
อืม เสียดายเป็นไข่งงๆที่ยืนหมื่นแต่ทำอะไรไม่ได้
ใช่
ไม่เป็นไร ถือเป็นวะ เปิดปุ๊บแค่นี้แหละมา battle ครับ เอาตีก่อนเลย20ที่เป็น17 27ตอนตี vanguard
27ให้คิว
อืม
32
จากนั้น ถ้าเอา van วิ่งก็ยังตัวนี้ตีก่อนเลย ตี22 skill คนนี้มันตีครับ retire rear guard หนึ่งใบแบะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าอย่างที่เลือก retire มีเกรดเอาไว้อยู่ จะได้ retire rear guard เข้าไปหนึ่งใบ เงียบเมื่อลงทั้งนั้นเลยเอาตัวนี้แล้วกัน
โอเค
อ่ะเดี๋ยวนะจั่วก่อนปุ๊บเด็กคนนี้ soul blast หนึ่ง หยิบเกรดหนึ่งใบ
เท่าไหร่เอ่ย
22
22นกกลับเลย ไม่มีโอเค
โอเคจากนั้น
ไม่ตกติดด้วย
เทคของไก่อะโจมตี van ยี่อยู่ counter blast retire ปักเขาให้ van จะได้บวก12,000แล้วก็ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามแล้วจะได้บวกหนึ่งทีเท่ากับจะตี24,000ครับเฮ้ย
ให้โปรเทค ฮินดอ
ได้ที่หนึ่ง ไปสองไม่มีอะไร โอเคคนนี้จะตีตอนเริ่มต้นที่13แต่ skill ได้หนึ่ง gauge ให้ตัวมันจะเป็น23
อันนี้
ใช่ได้เลย
ตีเหมือนกันใช่ไหม
ว้าว ตัวนี้จะตี ตอนเนี้ยมันจะตีแค่14แต่ถ้ากดเทคมันจะได้หนึ่ง gauge บวกอีก15,000เป็น อีกหนอซาสี29
มีการ โอกาส คีบมัน
แน่ไม่เป็นไร คนนี้ 14ปุ๊บกินก่อนหนึ่งตัวปั๊บ ตัวมันจะ โจหนึ่งก่อนแล้วก็ counter blast ปรับได้หนึ่ง gauge โอเคจะตีเป็น24 29เป็นกันแล้วก็เทคคนนี้ คอเรียชิง และได้ เทคคนนี้เมื่อถูกคอจาก gauge ตัวมันจะบวก10,000
29
ใช่29
ให้หนึ่ง
โอเคตัวนี้
บวก20,000ใช่ไหม ว่ามีเกรดอีก
29 34 แอทแทก
อืม 42
12โอเคเชิญครับ
Stand and draw แย่แล้วลายใหม่เก็บแบบว่า Protect one เจ้าไม่อาจหนีไปจากเส้นใยของข้าได้
โอ้คือเทคว่า
น่าใช้ทั้งนั้นเลยแต่ละตัว หนึ่ง counter blast ของเกโดล่า ฝังไข่ หนึ่ง สอง ข้อ Battle Phase 12ตี van intercept ได้ปกติการ์ดได้ปกติ
ไหนไหน
อันนี้โจมตี skill เมื่อโจมตี soul blast หนึ่ง บวก 6,000 ตามจำนวน unit ฝ่ายที่มีการฝังไข่อยู่มี Cannon Marker อยู่ นี่ 6 1 6 2 12 6 3 18 บวก 18,000 นะฮะ ทั้งหมดรวมกันเท่าไหร่วะ
สิบ
19 20เดี๋ยวนะ19 24 24 27
27 ขอ20,000
ใช่
ป้องกันป้องกันอุ้ย
อ๋อเดี๋ยวถ้าเกิดพลังเกิน 20,000 ได้จั่วหนึ่งบวกกล่อง
อ๋อ
DarkFace GREDORA โจมตี skill retire rear หนึ่ง superior call เกรด2ออกมาอีกหนึ่งตัว
นี่อ๋อ
จึบ ตัวนี้เหมือนเดิม จับ rear อีกฝ่ายนอน แล้วก็จับ rear ตัวเองตั้ง
นี่เกิน
ตัวมัน ตัวเกโดราตัวราชินี กับลูกสมุนที่เรียกออกมาใหม่ จะบวกหมื่น 22,000โจมตี vanguard
Perfect ครับ ยิงอะไรดียิง
Twin drive first check คิ แต่นะคิดอะไรข้างนี้ บวกหมื่น second check คิพลังให้ข้างนี้
โอ้โห my gosh โอ้ my god เราก็จะวางแผนไว้
32โจมตี vanguard
ป้องกัน22แย่เหมือนกันนะเนี่ย32อืม37
เมื่อกี้27เป็น37 soul blast หนึ่ง
เบอร์
ตัวอีกหนึ่งใบ
ประกาศ แย่แฮะ
ผ่านเลย
โอ้ my god ลุกขึ้นมาเจ้าไข่15,000
หนามเอ๋ยจงมาเป็นเครื่องสังเวยให้ข้าเถิด จงมาเป็นชายาของข้าแล้วข้าก็จะฝังตัวอ่อนเข้าไปในตัวของเจ้าไม่ใช่สิ ราชินีมันต้องไอ้นี่ดิข้าจะกินเจ้าและให้กำเนิดลูกๆของพวกเรา และลูกๆของเราก็จะสร้าง โคโลนีขึ้นมานี่แหละคือเมกาโคโลนี
ด้วยความเป็นจริงแล้วเป็นแมงมุมเหรอมันต้องกินผัวตัวเองเหมือนแม่ไม้ดำ
ใช่
จัว อืม ชาร์จ
ไม่ได้เกิดแค่นั้นล่ะ
เนี่ยเกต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 จัวจัวจัวชาร์จชาร์จ
โม้กองจนหมดได้เลย
ทำอะไรไม่ได้นะ อืมยำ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  แบทเทิลเลย12เฉย
ไม่กินหรอ
ๆกินไม่ได้ไม่มีเบา เล่นไดคีขนาดนั้น
<laughs> โอ้ ให้โปรเทคเลยเดี๋ยวทิ้งมือหนึ่ง ทิ้ง
เช็ค ฟอนทิกเกอร์
ก่อนนะบวกหนึ่ง อ่ะ ลบหมื่นเอาบอร์ด
ดรอทิกเกอร์
อ่ะเด็กจะหมดละ
อืม ตัวอะไร พลังให้นี่เลย ไอ้หมื่นไอ้นี่สแต็กไป20,000
อันไหนให้ไหนให้ไหนให้หมื่น
อืม
ตรงกลางอ่ะเป็น20,000จากนั้นบริการที่มีสรรพาวุธอยู่ก็จะบวกอีกหมื่น ก็บวก
พวกนี้บวกไป20,000
อ่ะธรรมดา25,000เพราะว่าอยู่บนเกต
ใช่ นี่เป็นไง ไข่ตี25ตีครับ
27 27
เนี่ย25
27
อันนี้ก็จะเท่าไหร่นี่ บวกไป25 33 38
PG
เฮ้ย เทิร์นเอ็นเราตายหาแล้ว
แต่เอ็นดอเหลือเด็กเหลือกี่ใบ
สองใบ ถ้าไม่ปล่อยนะแล้วก็ไปจั่วเทิร์นหน้าก็อาจจะรอดได้อยู่ แล้วก็เอาไข่ไร ไข่15 15
อ่ะ12ปี
ที่ไข่
ตีไข่
เอ้ย
จะเสิร์ชเกียร์สอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็น
12-0
เฮ้ยตีสองใช่ปะ
ใช่
ก็ของเหมือนกัน
อ่ะ9,000โจมตีสกิลโซบัสหนึ่ง
บวก18,000
บวก18,000เหมือนเดิม
เนี่ยตี7
นี่
ตีไหนอะ ตีใคร
ตี van ค่ะตี van ตี van ตี van ให้จวนหนึ่งพลังเกิน20,000
อืม ปล่อยเลย ไม่มีอะไร
อ้าว <laughs> กั้นใจตายจริง การโจมตี กินหนึ่ง superior call ไม่ให้แบบว่าจั่วแพ้หรอก ลงมาเขาลงสนามเข้าบ้านหนึ่งโม่กองสองใบ
โอ้ ตาย
<laughs> เด็กหมดละ โอเค
ถือว่าถ้าโดนแบบ
ฮะ
โดนเข้าข่ายเขาเรียกว่าอะไรติดกับดักเมกาเมื่อไหร่เนี่ยครับออกยากมาก
ใช่ แล้วจบไปแล้วนะฮะอันนี้ได้ปุ๊บปุ๊บบอก จบไปแล้วนะคะสำหรับแมตช์ระหว่างเมก้าโคโลนีกับทาจิคาเสะนะฮะก็เป็นเมกาชนะไปนะฮะเนื่องจากที่
ๆถ้าจิตเสะนะฮะ
ทาจิเขาก็ burn deck ตัวเองอยู่แล้วเราก็ช่วยโม่เขาไปอีกหน่อยนึง ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับแทหนำ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ ในครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวซี่ประโยคสโลแกนที่เราต้องปิดเราจะต้องพูดว่า คลิปหน้าครับผมใครจะเจอใคร deck ไหนจะเจอกับ deck ไหนนะฮะผมรอติดตามชมกันนะครับผม
รอตามช่องได้เลยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ปีใหม่นะครับ ขอชาวของ อวยพรให้ชาวช่อง TheLastFriend จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ทำมาค้าขึ้นเรียนได้เกรดดีๆ ให้เวลาเล่นบอลกันใช้สตินิดนึงทำอะไรขอให้มีสติ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่อง TheLastFriend ด้วยนะครับ